สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามในส่วนของช่อง YouTube Channel นะคะ ศูนย์สุขภาพออนไลน์ลูกหนูค่ะ แล้วก็แฟนเพจทุกท่านนะคะ ที่ติดตามลูกหนูอยู่ทางเพจ Facebook นะคะ ดูแลกระดูกและข้อค่ะ วันนี้นะคะ ลูกหนูก็จะมาพูดถึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีบูนของแท้ดูยังไงนะคะ วิธีการสั่งซื้อมั่นใจได้อย่างไรนะคะ ว่าจะได้ดีบูนของแท้เบิกตรงจากบริษัท D Network Worldwide ค่ะ มีลูกค้าหลายท่านนะคะที่โทรเข้ามาเนี่ยแล้วก็สอบถามกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะว่า เห็นโฆษณาเนี่ยมีตัวแทนจำหน่ายหลายท่านมากเลย มีหลายเบอร์มาก ดังนั้นเนี่ยจะมั่นใจได้อย่างไรนะคะ ว่าซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนกับตัวแทนจำหน่ายท่านใดนะคะ ถึงจะได้ของแท้ ไม่โดนของปลอม ไม่โดนหลอกนะคะ แล้วก็มั่นใจในตัวของตัวแทนจำหน่ายได้อย่างไรว่าจะสามารถให้คำแนะนำที่ถูกต้องนะคะได้อย่างไรเนาะวันนี้นะคะลุงหนูก็เบิกดีบูนนะคะ มาจากสำนักงานใหญ่มีนบุรีนะคะ ที่บริษัท D Network Worldwide ค่ะ นี่นะคะ ก็ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะคะลูกค้าท่านใดเนาะที่ติดตามลูกหนูอยู่ตามช่อง YouTube Channel นะคะ หรือว่าแฟนเพจ Facebook เนี่ยก็จะเห็นนะคะว่าลูกหนูเนี่ยมักจะไลฟ์สดถ่ายรูปหรือว่าอัดวิดีโอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเวลาไปเบิกผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ที่บริษัทสำนักงานใหญ่นะคะ หรือว่าจะแพ็คสินค้าที่เตรียมจัดส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยอยู่เป็นประจำ ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยค่ะว่าซื้อผลิตภัณฑ์กับลูกหนูเนี่ยจะได้รับของแท้ที่เบิกตรงจากบริษัทแน่นอนนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์นะคะในส่วนของวิธีการดูว่าพอได้รับสินค้าแล้วเนี่ยเราจะมั่นใจได้ยังไงเนาะว่าสินค้าที่อยู่ในมือเราเนี่ยเป็นของแท้ที่เบิกตรงจากบริษัทนะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะคะลำดับแรกเลยนะคะ ให้ดูโลโก้เนาะโลโก้จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เขียนว่าดีบูเน่ยกกำลังสองแบบนี้เลย นะคะ และที่สำคัญเห็นไหมคะ กล่องมันจะมีความเงาเงาอยู่อย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่า มีการซีลนะคะ ในส่วนของพลาสติกเห็นไหม พลาสติกตัวนี้เป็นการซีลนะคะ ก็ ต้องไม่ได้ผ่านการแกะมานะคะ ทุกกล่องจะต้องซีลแบบนี้ทุกกล่องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็จะมีตัว QR code ที่ยืนยันได้นะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ย ถูกเบิกมาจากบริษัท D Network Worldwide นะคะ แล้วก็ถ้าสแกนตัว QR code ตัวนี้ค่ะ ก็จะขึ้นนะคะ เป็นชื่อของลูกหนูเสาวภาผลสิริค่ะ เป็นผู้เบิกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ดังนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าถ้าซื้อกับลูกหนูเนี่ยได้ของแท้ทุกกล่องนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของอย.
ผ่านมาตรฐาน GMP นะคะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยจะไม่มีสารตกค้างในร่างกาย ถ้าดีบูเน่แบบนี้นะคะ 1 กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ซอง เป็นสูตรฟื้นฟูเร่งด่วนนะคะ สูตรเข้มข้นค่ะ 1 กล่องมีทั้งหมด 5 ซองนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,000 กับ85 บาท แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการซื้อมากกว่า 1 กล่องนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามลูกหนู ถามโปรโมชั่นกันได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราจะไม่มีวางจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป หรือตามร้านค้าทั่วไปนะคะ เพื่อป้องกันสินค้าปลอม เราจะส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะ โดยจะส่งให้ฟรี พร้อมทั้งเก็บเงินปลายทางค่ะ ลูกค้าไม่ต้องรีบโอนเงินมาก่อนนะคะ เพียงแค่โทรมาแจ้งชื่อที่อยู่เนาะ พร้อมกับจำนวนที่สั่งซื้อ รอรับสินค้าที่หน้าบ้าน รับของก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินกับเจ้าหน้าที่ขนส่งได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยุ่งยากเลย ไม่ต้องออกไปข้างนอกด้วยนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยเนาะ ค่ะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของอาการปวดข้อ ปวดเข่า กระดูกเสื่อม กระดูกทรุด เข่ามีเสียงดังก๊อบแก๊บ เข่าลั่นนะคะ ชาปลายมือปลายเท้า หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ปวดจากสะโพกเนี่ยร้าวลงขา แล้วมีอาการชาปลายมือปลายเท้าร่วมด้วย นิ้วล็อกนะคะ แนะนำเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนหรือดีบูเน่เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อกับลูกหนูได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยค่ะ